เครียดแวะขรี้ก่อนไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ส้วมนะคะนี่คือเป็นชักโครกแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็ประมาณ120,000นะคะคุณผู้ชม <laughs> รับรองว่า ได้ระบายแบบมีความสุขนะคะนี่คือปลดทุกข์จริงๆนะคะนี่คือที่ปลดทุกข์จริงๆนะคะในราคา120,000นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยควบคุมด้วยระบบรีโมทคอนโทรลนะคะเอากดเปิดค่ะ จะเป็นเปิดฝาด้านบนนะคะเปิดฝารองนั่งเนี่ยทุกอย่างควบคุมด้วยระบบรีโมทหมดเลยนะเปิดปิดนะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าใช้เสร็จมันก็จะปิดเองนะคะ แล้วก็มีระบบฉีดน้ำนะคะความรุนแรงเนี่ยก็เลือกได้ด้วยนะคะว่าความรุนแรงระดับไหนนะคะเขาเรียกว่าถ่ายเบาถ่ายหนักนะคะ ก็ประมาณหัวดับเพลิงนั่นเองนะคะหลังจากฉีดน้ำดับเพลิงแล้วนะคะเราก็มีบริการเป่าลมนะคะมีทั้งลมร้อนลมเย็นนะคะและก็ลมที่มีเปลวไฟผสมออกมาด้วยนะคะระบบ burn นั่นเองนะคะมีระบบเผาไหม้ไปในตัว นอกจากนี้ค่ะมีระบบ เขาเรียกว่า burn ขนด้วยนะคะใครไม่ต้องการโกนนะคะก็ใช้ระบบเป่าไฟได้เลยนะคะ